มาสิมา มาไปด้วยกัน
ช่วงก๊วนชวนหิว สนับสนุนโดย น้ำดื่มสยาม ซักอึกไหม น้ำพริกเผาไทยแท้ ตราอร่อยดี อร่อยถึงรสไทยแท้ อร่อยทุกเมนูท้าให้คุณลอง ชาตรามือ ชาดีๆสำหรับคุณภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า 45 ปี
ครับตอนนี้เราก็เต็มโต๊ะไปหมดอาหาร
ถูกต้องครับที่
ใช่ค่ะ
เราก็
ร้าน In Love นะครับ
In Love ริมแม่น้ำ
นี
In Love
เจ้าพระยาครับ
่
อันนี้จะเป็นกุ้งใหญ่อบยอดผักน่าทานมากนะคะ
น้ำหนักเยอะ
ชิมเลยนะคะ
ครับผม
โอ้โห
หืมซอสเข้มข้นมากเลยค่ะ
เป็นไงครับ เฮียซ้งเห็นคงอิจฉานะมื้อ
ใช
อ่ร่อยมากค่ะ
นี้เรามานั่งกินกัน ต่อไปเมนูที่สองนี่หน้าตาน่าทาน
ยำส้มโอไก่กรอบค่ะ
พี่ขอด้วยนิดนึงได้ไหมอ่ะพี่
<laughs> ได
คุณปี
รักษาไปแล้วเนี่ย
้
อืม
เอาเลยค่ะ
อ๋อนี่เป็นเนื้อไก่นะฮะเนื้อไก่
น่าทานใช่เป็นไก่กรอบทอดมา
อืม
ยำส้มโอเป็นไงครับ
อร่อยค่ะส้มโอก็หวานแล้วก็มีน้ำยำเปรี้ยวๆหวานๆกำลังดีเลยค่ะ
น้ำยำครับ
มาที่เมนูถัดไปไปไหนไปด้วย
โอ้
ไปไหนไปด้วยชื่อแปลกนะคะ
เมนูนี้แปลกนะฟังแค่ชื่อก็แปลก
เต้าหู้ไข่
อืม
เลย
เป็นไงคะ
ถ้าเฮียสงมากินนะ ต้องบอกว่าไงรู้ไหม
ยังไงครับ
ถ้ามาแล้วไม่สั่งเฮียสงตีตายกันแล้ว
โดนตีตายนะครับเนี่ย
อร่อยครับรสชาติของซอสมะขาม ผัดเข้ากันได้ดีกลมกล่อมอันนี้ก็คือเมนูพระเอก
พระเอกเลย
ใช่
มาต้องสั่งเมนูถัดไปไก่กะเพรากรอบ
ก็ทอดตะกรอบเลยนะครับ
ถูก
โอ้โห
กรอบนะ
ไก่ทอดแล้วก็ราดด้วยซอสพริก
ครับผม
อืม
จะไม่เชิงออกเป็นกะเพราแล้วเขาก็จะโรยใบกะเพรากรอบก็เหมือนกับไก่สามรสอะไร
อืม
ค่ะ
ทำนองเนี้ย
ครับผม
น่าสนใจ เมนูถัดไป
เมนูต่อไป
นี่เป็น
แกงส้มชะอมทอดใส่กุ้งเนี่ยครับเนี่ยนะครับ
ชิมกันนะมา
ขอชิมหน่อย
แกงส้มชะอมชุบไข่นะ
นี
น่ี่โอ้โห
ครับ
ทรงทรง
ชิมน้ำ แกงกันเลย
อืม
หอมน้ำมะขามแล้วชะอมนี่จะทอดแบบเนื้อนุ่มๆนะครับ
อืมนวลแน่นๆด้วยนะ
ชะอมกับไข่อันนี้คือเป็นเรื่องของการพิถีพิถันในการทำ
โอ้
ใช่ค่ะ
นะฮะ
เสร็จ
อร่อยครับอร่อยครับอ่ะ
มาที่ของผมนี่เลย
เยี่ยม
ตาพระเอกแล้ว
หมูคาราวะครับ
อะไรอ่ะ
หมูเข้ามา
เอาหมูคามา
แหมเล่นมุกเล่นมุกเล่นมุก
<laughs> นี่ครับจานนี้เลย
น่าทานมาก หมูขมานะครับหมูขมา
กรอบลั่นเลย
ขมาขมาไหมคะ
เฮ้ย
ขมาเลยค่ะ <laughs> ขอขมาเลยนะคะ
ขอขมาให้สักทีหนึ่งอ๋อ เด็ดจริงครับจานนี้มาถึงเมนูนี้
อ่ะเมนูสุดท้าย
สุดท้ายละ
ตัวใหญ่ๆอย่างนี้คือปลากระพงทอดยำตะไคร้โอ้
ครับ เป็นยำเหรอครับคุณปิ
ยังครับ
เป็นไงคะ
นี่อร่อยก็ทอดปลาดีปลาทอดเก่งนะทอดแล้วแบบมันกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วย
แล้วฮะ ไม่อมน้ำไม่อมน้ำมันไม่อมน้ำมัน
อืม
มันก็อยู่ที่มีเทคนิคมีกรรมวิธีในการทอดนะ
ใช่ แล้วยำเครื่องตะไคร้มากินแล้วแบบ อร่อยไม่เลี่ยน
เข้ากันได้ดี
เครื่องเขาเยอะนะคะเนี่ย
ใช่ ใช่
ทั้งหมดนี้ก็คือเมนูเด็ดที่
ร้าน
ร้าน In
In
In Love
Love
Love ค่ะ
เขาตั้งใจให้พวกเรามาชิม
ถูกต้องครับผม
นะครับ เราจะรอช้ากันอยู่ใหญ่
ใช่ครับผม
เราก็มาต้อนรับน้องใหม่
ใช่
มาเลยมา
เอาเลยกินเลย
รอมานานแล้วล่ะค่ะ
เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว
อืม อร่อยมาก
เร็วสิเร็วเร็วสิเร็วเร็วไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศ
เด็ดไหมเด็ดไหม
เยี่ยมแบบอร่อยมาก
ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว
แต่ว่ายังไม่จบนะทางร้าน
ครับ
In Love เนี่ยเขาใจดี
ทำไม
เขาจัดส่วนลดพิเศษให้ 10%
โอ้โห
โอ้ 10%
ผมตกกระใจเลยคุณปีพูด
ให้โทรมาโทรมา
อิ่มไหม
อิ่มมาก
อิ่ม
เป็นไง
ครับ
มาก
น้องจ๋า
โอ้โหอืดเลยค่ะกลับไปน้ำหนักขึ้นเลยนะคะเนี่ย
โอ้โหท่านผู้ชมครับเวลาดีๆก็หมดลงแล้วครับ
หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้สนับสนุนรายการนะครับ
ขอบ
ก็มีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับเสื้อสวยๆที่เฮียสงใส่ Eco Sport ครับแล้วก็ Leasing กสิกรไทย
น้ำดื่มตราสยามน้ำพริกเผาไทยแท้อร่อยดีค่ะ
ขิงผงสำเร็จรูปตาบ้านสวนไทยและชาดอกคำฝอยตาบ้านสวนไทยที่ขาดไม่ได้ครับภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท62ภัตตาคารของครอบครัวเฮียซ้งเขาเองนะคร
ตัอนนี้เป็ดปักกิ่งหมูหันอร่อยสุดๆครับพบกันใหม่เสาร์หน้าคัรับ
บ คราวหน้านะคร บ
ค่ะก๊วนชวนเที่ยว
รายการก๊วนชวนเที่ยวเที่ยงครึ่งครับสวัสดี
เที่ยวโอ้โห สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
กับก๊วนชวนเที่ยว